ลำดับที่ห้า เหมือนแมลงมุมตกลงมาในใยของตัว พระพุทธภาษิต เยราคะรตานุปะตันติโสตัง สยังคตังมคตะโกวะจาลัง เอตัมปิเชตวานะวะชันติธีรา อนาเปคิโนสับะดุขังปะหายะ แปลความว่า บุคคลผู้ถูกย้อมด้วยราคะ ย่อมตกลงไปสู่กระแสแห่งตัณหา เหมือนแมลงมุมตกลง ไปยังใยที่ตัวทำไว้เอง นักปราชญ์ทั้งหลายตัดกระแสตัณหานั้นแล้วเป็นผู้ไม่ใยดี ละเว้นทุกข์ทั้งปวงไป อธิบายความ ราคะคือความกำหนัดพอใจ ตามตัวอักษรแปลว่าย้อมคือย้อมใจให้เมา เป็นไปในกามเรียกกามราคะ เป็นไปในรูปเรียกรูปราคะ เป็นไปในอรูปเรียกอรูปราคะ กามราคะได้แก่ความติดใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ อรูปราคะได้แก่ความติดใจในอรูปฌานสี่ ราคะทั้งสามระดับนี้หยาบและละเอียดขึ้นไปโดยลำดับ ฌานสี่เบื้องปลายนั้นผู้ได้บางท่านเข้าใจว่าเป็นนิพพานก็มี เพราะความละเอียดประหนึ่งว่าปราศจากกิเลส ทำนองเดียวกับเชื้อโรคที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น บุคคลผู้อันราคะยอมแล้ว ย่อมตกลงไปสู่กระแสตัณหา กล่าวคือความดิ้นรนและต้องแหวกว่ายในห้วงมหรรณพคือภพน้อยภพใหญ่ ความดิ้นรนซึ่งมีราคะเป็นแรงผลักดันนั้น ย่อมดิ้นรนไปสู่เบญจกามคุณ และความสำราญทางเนื้อหนัง ย่อมทำกรรมชั่วเพราะเหตุแห่งเนื้อหนัง ต้องตกอยู่ในบ่วงกรรมดิ้นรนออกไปลำบาก เหมือนแมลงมุมตกลงไปในใยที่ตัวทำไว้เอง นักปราชญ์ทั้งหลายเห็นโทษแห่งตัณหาราคะแล้วเป็นผู้ไม่ใยดีละเว้นทุกข์ทั้งปวงไป โดยใจความก็คือละเว้นตัณหาราคะนั่นเอง เพราะมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อละตัณหาราคะได้ก็เป็นอันละทุกข์ไปในตัว เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพระนางเขมาอัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระนางเขมา พระนางเขมาเป็นสตรีที่รูปงามเลิศผู้หนึ่ง พระนางทรงทราบว่าพระศาสดาทรงติโทษของรูปจึงไม่ประสงค์จะเสด็จไปเฝ้า เกรงพระพุทธองค์จะติโทษแห่งรูปของพระนางด้วย พระราชาพิมพิสารทรงทราบความนั้นจึงรับสั่งให้พวกกวีแต่งเพลงขับพรรณนาความงาม ความรื่นรมของพระเวฬุวัน แล้วให้พระราชทานแก่พวกฟ้อน พระนางทรงสดับเพลงขับนั้นแล้วปรารถนาจะเสด็จไปยังเวฬุวัน พระศาสดาทรงทราบว่า พระนางเขมาเสด็จมา เมื่อประทับสถานจึงทรงเนรมิตสตรีสาวสวยคนหนึ่งให้ยืนถวายงานพัดอยู่ พระนางเขมาเข้าไป เห็นหญิงนั้นรูปงามเหลือเกิน จึงทรงดำริว่า คนเขาพูดกันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงติโทษแห่งรูป เห็นจะกล่าวตู่พระองค์เสียและกระมัง เพราะหญิงที่ยืนถวายงานพัดพระองค์อยู่นี้สวยเหลือเกิน เราสวยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่แห่งหญิงนี้ รูปเช่นนี้เราไม่เคยเห็นเลย พระนางไม่ได้สนพระทัยในพระดำรัสของพระศาสดาเลย เอาแต่จ้องมองดูหญิงนั้นอยู่ พระศาสดาทรงทราบวาระจิตของพระนางแล้ว จึงทรงเนรมิตหญิงนั้นให้แปรเปลี่ยนไปในวัยต่างๆ คือสาวรุ่น สาวใหญ่ กลางคน ชรา เจ็บ ตาย มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมา มีแร้งกาลงมาจิกกิน ในที่สุดเหลือแต่กระดูก วงเล็บเปิด ดังกล่าวแล้วในเรื่องพระนางรูปนันทาแห่งชราวักวรรณนาวงเล็บปิด พระนางเขมาทอดพระเนตรแล้วทรงดำริว่า รูปอันงามถึงป่านนี้ ยังต้องเสื่อมสิ้นไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น สาระในรูปนี้ไม่มีเลย พระศาสดาทรงทราบว่าหฤทัยของพระนางอ่อนลง มีความสังเวชสลดใจเช่นนั้นจึงตรัสว่า เขมา เธอจงดูร่างกายนี้อันอาดูลไม่สะอาด เน่า มีสิ่งปฏิกูลไหลเข้าไหลออกอยู่เสมอ เป็นที่ปรารถนายิ่งนักของคนเขา เมื่อจบพระธรรมเทศนา พระนางได้บรรลุโสดาปัตติผล พระ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า เขมา สัตว์ทั้งหลายเยิ้มอยู่ด้วยราคะ ร้อนอยู่ด้วยโทสะ งมอยู่ด้วยโมหะ จึงไม่อาจก้าวล่วงกระแสตัณหาได้ ต้องคล้องอยู่ในกระแสตัณหานั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาที่ยกไว้ในเบื้องต้นนั้นว่า เยราคะรตานุปตันติโสตังเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาครั้งที่สองนี้ พระนางได้บรรลุพระอรหัตผล ต่อมาได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญา